สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวนะครับว่าวจุฬานะครับว่าวจุฬาขนาดสองร้อยเซนติเมตรนะครับ ปีกสองร้อยเซนติเมตรนะครับ ก็เป็นว่าวจุฬาก้านลานนะครับ ที่ผมเพิ่งมัดโครงเสร็จนะครับ ก็จะมารีวิวสูตรนะครับ ก็ว่าวตัวนี้ครับพี่น้องเป็นก้านลานนะครับล้วนๆเลยครับบ่มีไม้ไผ่ผสมตัวที่เหลียวมีไม้ไผ่ตัวนี้ก็ขนาดสองเมตรนะครับนี่ให้เบิ่งก่อนก็สิรีวิวนะครับนะครับนี่ใกล้ๆนะครับมัดโครงเสร็จวังหนึ่งนี่ครับวังหั่นนี่ครับพี่น้องนี่เดี๋ยวจะมารีวิวสูตรว่าขนาดระยะส่ำไหนเนี่ยนะครับอ่ะแล้วอันนี้ก้มครับจะก้มมาก้มก็ว่ามันก้มครับ นี่ครับด้านหลังครับด้านหลังอาจจะเห็นมาเมือดเนาะต้องถอยมาใกล้ๆมันใหญ่ดีครับสองเมตรเลยครับอันนี้ด้านหน้าครับมัดแล้วว่างห่างเลยเนาะครับเนาะการเหลาล้านนี่ผมก็ใส่มีดซับซับซับก่อนแล้วก็คอยฟันลงไปนะครับแล้วก็ใส่ใส่ลูกใส่ลูกหมูเจียครับใส่ลูกหมูใส่กระดาษทรายอ่อนนะครับกระดาษทรายหลังอ่อนเนาะแล้วก็ค่อยเจียเจียแล้วก็ค่อยเอามีดตอกที่คมๆครับมาขูดมีดตอกขูดจังซี่ครับขูดขูดเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันเหลาแล้วมันฉีกครับสำหรับคนบ่เคยเหลาล้านนี่สิบ่ฮู้ดอกว่ามันฉีกแต่มีอาจารย์หลายคนเหลาให้เบิ่งหมดแล้วครับเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะพอมีตอกขูดแล้วก็เอากระดาษทรายมาคัดให้มันเรียบนะก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวมื้อหลังสิไปรีวิวการการเหลาการล่านนะครับมื้อนี้มารีวิวสูตรก่อนโอเคครับสูตรว่าวปีกปีกสองร้อยเซนติเมตรเลยครับปีกสองร้อยเซนติเมตรแต่ว่าเอิร์กนี่บ่ถึงสองร้อยครับเอิร์กหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับเพราะว่าหยังเพราะว่าผม อยากให้ว่าวมันมันดูสูงๆเนาะก็ตัดข้างล่างออกเล็กน้อยเป็นร้อยเก้าสิบห้าแต่ว่าการ มัดโค้งก็ ระยะ อาจสิบ่ตรงตามหลายๆอาจารย์เนาะก็เป็นสูตรของผมเด้ออ้าว จากหัวลงมาถึงปีกเทิงนี่ หกสิบเจ็ดเซนติเมตรครับ จากหัวสุดลงมาถึงปีกเทิงหกสิบเจ็ดอ้าวสูตรเลยได้ครับนี่ จากปีกบนมาหาปีกล่างนี่หกสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ หกสิบเก้าเนาะ มานี่ส่วนที่เหลือนี่ จากปีกล่างมาหาปลายเข็ม สุดสุดบนนี้นี่ ห้าสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ จากปลายมาหานี่หกสิบเจ็ดจากปีกบนมาหาปีกล่างห้าสิบเก้า จากปีกล่างมาหาปลายเข็มห้าสิบเก้าครับ มันก็เลยรวมกันเป็นร้อยเก้าสิบห้าเส้นเอิกร้อยเก้าสิบห้าเส้น เอาครับ บาดนี้ก็ ระยะ มัดซุ่มขากบนี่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  วัดจากปีกล่างขึ้นไป ยี่สิบแปดเส้นครับ จากปีกล่างมาหาบนนี้ยี่สิบแปดเซนติเมตรเลยครับ ส่วนเอวก็คือนี่จาก ตรงกลาง มาหาจุดมัดขากบกับปีกนี่ยี่สิบเส้นครับวันนี้นี่ ยี่สิบเซนติเมตรนี่ครับระยะจากนี้มานี่ยี่สิบข้างละยี่สิบนะครับฝั่งนี้ก็ยี่สิบฝั่งนี้ก็ยี่สิบ ระยะ บานะครับ จากนี้มานี่ก็เก้าเส้นครับข้างละเก้าเส้นเก้า อันนี้ก็เก้าเนาะ กะ ที่เหลือ ก็คือจากป้ายเข็ม นี่ครับ จากป้ายเข็มไปหาป้ายขากบเนาะ จากนี่ไปนี่นี่หกสิบสองเส้นครับเสือกที่ใส่มัดหกสิบสองเส้นจาก ป้ายเข็มไปหาป้ายขากบหกสิบสองเซนติเมตรครับก็ ก็เป็นว่าวการล้านตัวที่สองครับที่เคยเห็น ก็คาดว่าคงสิ ขึ้นนะครับปีก็คงสิบ่ดีบ่แข็งบ่อ่อนนะครับแต่ว่าเอิร์กนี่ เอิร์กผมเห็ด ให้หัวนี่มันหนักครับให้หัวมันใหญ่ พอหยัง สิได้ใส่ธนูน้อยๆครับ ธนูจักร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบนี่นะ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละ ผมว่าสิได้ใส่ธนูเพราะว่าหยังสิใส่ประกับนำ ใส่ประกับหัวบนนี้ขึ้นไปแล้วก็ใส่ธนูนะครับ เพราะว่าธนูน้อยเพราะว่ามันดังมวนธนูใหญ่มันดังมันดังสาโหดมันดังเสียงใหญ่โหดเสียงคือคนเฒ่าด้วยครับ ก็เลย ผมก็มักเสียงประมาณกลางๆบ่บ่บ่แหลมแห้งหรือบ่บ่บ่ใหญ่แห้งบ่เฒ่าแห้งเนาะกะ ก็เลยว่าสิใส่สนูให้มันน้อยๆกว่าว่าวเนาะครับ ปกติว่าวสองเมตรสำพอดีอีหลีก็ต้องสองเมตร หรือว่าเมตรเก้าสิบเมตรแปดสิบประมาณนั้นแหละนะครับ แต่ว่าว่าวตัวนี้ผมว่าสิได้ใส่สนูประมาณเมตร หกสิบหรือว่าเมตรเจ็ดสิบ เพราะว่าผมเหลา หัวนี่ใหญ่ครับให้มันหนักหัวจักหน่อย แต่ว่าขากบก็ยาวอยู่ครับ อาจสิสมดุลกันอยู่ดอก ขากบมันยาวมันก็สิหนักทั้งทั้งหางคือกันนั่นแหละเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องข้าวหอมแอนผักกาด Family เลยครับ ถ้าเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับ เพื่อบ่พลาดชมคลิปดีๆนะครับ ช่องข้าวหอมแอนผักกาด Family นะครับมื้อนี้ก็เหลาการล้านแล้วไม่ไหมบางนึงบางหันเลยก็เลยมามัดนะครับมัดโค้งให้นะครับ อาจจะไม่ได้ทายตอนมัดโค้ง แต่ว่ามัดกับทายเบิ่งหลายคลิปแล้วเนาะมัดจังได กามารีวิวสูตรเลยนะครับสองเม็ดครับ ปีกสองเมตรเอิร์กร้อยเก้าสิบห้านะครับเนาะถ้าผู้ใดฟังบ่ทัน ฟังบ่ทันกะ ขอส่วนตัวได้เด้อครับ หรือว่าไปฝากคอมเมนต์ไว้ได้เนาะผมก็สิเอารูปลง ผมจะไปเขียนแผนผังให้ความจริงแผนผังผมก็เขียนมาเลย นี่ครับ เห็นบ่ครับ ไปเบิ่งตามนี้เลยครับนี่ ผมวาดละเอียดแล้วครับ เนาะ ผู้ใดบ่ทัน แคปหน้าจอได้ครับนี่แคปหน้าจอได้ ครับเนาะเห็นถูกต้นแน่นอนครับ มื้อนี้ก็เอาประมาณนี้แหละครับเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจช่องข้าวหอมแอนผักกาด Family อีกรอบเด้อครับ มื้อนี้ก็รีวิวสูตรว่าวจุฬาก้านลานสองเม็ดครับโอเคครับสวัสดีครับพี่น้องครับ